สบายดีจ้าทุกคน 你好 มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูผัดกะเพราไข่ดาวให้คุณสากิน โดนๆยังมีใบกะเพราเทื่อหนึ่งพี่น้อง ปกติก็สิใส่ใบโหระพามันบ่แซ่บแหม มื้อนี้มีของครบเนาะ มีหมูสับ แล้วก็มีใบกะเพรา กระเทียม ถั่วฝักยาว ผัวข้อยเพิ่นบ่มักกินเผ็ด มะเผ็ดก็สิใส่แค่สามหน่วยให้เพิ่น เอามาผัดให้มันเข้ากัน ผัดไปผัดมาผัดมาผัดไป จนให้หมูมันเปลี่ยนสี ก็มาถึงเวลาปรุงรสกันแล้วจ้า ก็สิใส่คนอร์ ตามด้วยน้ำมันหอย ไผมักหลายก็ใส่หลาย ไผมักน้อยก็ใส่น้อย เอาที่สบายใจเลย พอปรุงเครื่องแล้วแล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไป กะผัดให้มันเข้ากัน ก็มาขั้นตอนสุดท้ายแล้วจ้า เอาใบกะเพราลงไปผัด สั่วสิได้กิน เมนูผัดกะเพราหมูสับไข่ดาว มันก็บ่ยาก แต่มันก็บ่ง่าย ที่ว่าหาของที่ของบ่ครบนี่แหละพี่น้อง อาหารพร้อมเสิร์ฟ ก็ตามด้วยไข่ดาว หน้าตาผัดกะเพราก็สิประมาณนี้พี่น้อง ความแซ่บบ่ให้เว้าเลย สั่วสิได้กิน ผัวข้อยว่าท่าจนเมื่อย ใส่ใจไปนำ มื้อนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบาย